เฉลนพรยอดเยี่ยมทุกคนเริ่มคำถามแรกเลยก็ได้นะขอการน,นะครับมีคำถามอยู่43คําคำถามนะครับคำถามแรกถามว่าอยากเข้าใจอริยสัจสี่ครับผมอริยส,สัจสี เก,เกิดอยู่ในจิตของเราตลอดเวลา,าทุกสมุทัยนิโรธมรรคสมุทัยกับนิโรธเกิดกระดับนะคำว่าสมุทัยมีหลายชื่อเหตุเกิดหรือนิธานะสัมภาวะ เหตุเป็นแดนเกิดชาติกะปะพะวะเกิดหมดนะการที่ปรากฏขึ้นการปรากฏขึ้นของขัน <c oughs> การปรากฏขึ้นแห่งความรู้นะจิตไปรับรู้อะไรเนี่ยเกิดนี่เกิดนิโรธคือดับทุกอย่างเนี่ยมีคนไปถามพระเจ้าหมดสมุทัยคืออะไรนิโรธคืออะไรมีคนถามพระเจ้าว่า คำว่านิโรดนิโรดน,นั้นหมายถึงอะไรพระเจ้าข้าความดับความดับหมายถึงอะไรระตถาคตบอกว่าคือความดับแห่งรูปเวทนาสัญญาสังขารปิญญาณน, <c oughs> นั่นสมุทยัยก็คือการเกิดขึ้นแห่งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ธรรมชาติใดที่มีการเกิดและมีการดับธรรมชาตินั้นถูกเรียกว่ากองทุกข์หรือทุกท,ทุกขสัตว์ส่วนใหญ่เราเชาวพุทธแม้แต่พระเองก็เข้าใจอริยสัจสี่ผิดคิดว่าทุกข์คือความรู้สึกทุกข์เฉยๆ <c oughs> จนเข้าใจไปถึงต่างประเทศ ฝรั่งมังค่าเลยบอกว่าทำไมพระพุทธเจ้าสอนแต่เรื่องความทุกข์ไม่สอนเรื่องความสุขเข้าใจผิดนะพระพุทธเจ้าสอนเรื่องสัจจะความจริงของโลกว่าทุกอย่างมีการเกิดและการดับทุกทุกในอรลยสัตนั้นไม่ใช่แค่ความรู้สึกทุกข์แต่คือขันทั้งห้า คือธรรมชาติใดก็ตามที่มีการเกิดและมีการดับธรรมชาตินั้นถูกเรียกว่ากล่องทุกข์แก้วดับได้ไหมได้แตกได้แก้วก็เป็นทุกข์อาตมาไปบรรยายอยู่ที่หนึ่งก็ส่งคำถามขึ้นมาแก้วมันเป็นทุกข์ยังไงครับเพราะก็คิดว่าทุกข์คือความรู้สึกทุกข์อย่างนี้ นี่คือความเข้าใจผิดของคนเนี่ยนะความไม่แยบคายการไม่แทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นในอริยสัจสี่เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่รู้พุทธพจนะเราจะไม่เห็นความแยบคายตรงนี้เลยนะพระศาสดาจะอธิบายตรงนี้อย่างละเอียดหนังสือก็เป็นทุกข์อาคารก็เป็นทุกข์คนก็เป็นทุกข์นะ สัตว์เดรัจฉานก็เป็นทุกข์นามธรรมก็เป็นทุกข์สุขก็เป็นทุกข์เพราะสุขเดินไปสู่ความดับไม่ใช่สุขคือความทุกข์นะทุกขังคือแตกสลายเข้าใจไหมอ่าความทุกข์ก็เป็นทุกข์มีอยู่พุทธวจนะบทหนึ่งพระตถาคตบอกพระสารีบุตรบอกเวทนาใดๆเวทนานั้นถึงการประชุมลงในความทุกข เวทนามีสามอาการสุขทุกขุเบขาสุขก็ถึงการประชุมลงในความทุกข์ทุกก็ถึงการประชุมลงในความทุกขอุเบขาก็ถึงการประชุมลงในความทุกข์เห็นนะ <c oughs> นี่คือทุกหรือทุกขังหรือนิโรธเข้าใจไหมดับแตกสลายแก้วแตกแก้วบินแก้วล้าวนี่อาน,นิจัง แก้วแตกคือนิโรธดับนะสุขยมเกิดขึ้นมาในสุขสมุท,ทยัยสุขหายไปสุขนิโรธมีใครสุขแช่ทั้งวันไหมไม่มีสุขมาแล้วพอใจแล้วก็หายไปทุกข์ขึ้นมาแล้วก็หายไปคิดอดีตก็หายไปคิดอนาคตก็หายไปอย่างนี้นะผู้ใดเข้าไปเห็นนะมัดมีองแปด หรือเข้าไปเห็นนิสระณะอุบายเครื่องออกไปพ้นจากขันห้านั่นเรียกว่ามักวิธีเขากำลังเจริญมักการที่คนคนหนึ่งไปสังเกตเห็นขันห้ากำลังมีการเกิดและมีการดับนั่นคือเขากำลังเจริญมักแล้วมักข้อไหนข้อที่1สัมมาทิฏฐิเรากำลังเห็นขันห้าเกิดดับอยู่ชื่อว่าเรากำลังเจริญมัค ในข้อสัมมาทิฏฐิเป็นองค์นำน้าเมื่อเธอจเจริญสัมมาทิฏฐิอยู่เนี่ยสัมมาวายามะก็เกิดขึ้นความเพียรถูกแล้วที่มาเห็นตรงนี้ที่มาทำตรงนี้ <c oughs> ทำสัมมาทิฏฐิได้สัมมาวายามะได้สัมมาสติเป็นสติที่ถูกต้องแล้วที่มาคอยเฝ้าดูตรงนี้ สัมมาสติข้อที่4ี่ไงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานเห็นนะสติถูกสมาธิถูกทำลงที่จิตได้สัมมาสังกปะคิดถูกแล้วที่มาทำอย่างนี้นะมักเกิดขึ้น5องค์พร้อมๆกันนี่การเชื่อมโยงของมักเป็นอย่างนี้พระตถาคตจะอธิบายตรงนี้ในสัมมาสมาธิอันมีบริขารเจ นั้นโยมจะไม่เห็นว่าสาวกค,คนไหนนี้อธิบายการเชื่อมโยงได้อย่างครอบคลุมอย่างพระศาสดา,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 าผู้ชาอธิบายละเอียดมากแต่ข้อมูลมันอยู่ในเล่มหนาขนาดเนี้ยโยมหน้าที่โยมคือต้องสั่งสมสุตตะให้มากแต่มันคือข้อมูลตรงข้อมูลจริงโยมอ่านไปวันหน้าก็ได้อัตมาไม่เคยไม่เคย อยากจะสงสัยว่ามันเล่มใหญ่เพราะว่าหนังสือสาวกเล่มใหญ่ก็มีไม่เห็นแปลกใช่ไหมไม่เคยกังวลเรื่องความหนานะแล้วไม่เคยกังวลเรื่องอ่านแล้วไม่รู้เรื่องไม่รู้ก็ไม่รู้โยมไม่รู้ก็เอาเท่าที่รู้โยมรู้แค่ไหนเอาแค่นั้นเพราะนี่คือภูมิปัญญาทั้งชีวิตของพระพุทธเจ้าโยมรู้หมดก็เป็นพระพุทธเจ้าเสเองใช่ไหมโยมไม่รู้บ้างอะถูกแล้ว ช่ไหมเมื่อไม่รู้บ้างเนี่ยโยมค่อยๆอ,อ,อ่านไปนะคำศาสดาเนี่ยสมบูรณ์บริบูรณ์โยมจะสังเกตเห็นว่าคําสมบูรณ์นั้นเป็นยังไงมันมีคําตอบในนี้เสร็จนะโยมอ่านไปพระเจ้าบอกให้ปล่อยวางขันห้านะแล้วขันห้าคืออะไรโยมว่าอ่านไปอีก2เดือน3เดือนอาจจะเจออ๋อขันห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญ,ญาณ เอแล้วสัญญาคืออะไรยังก็อ่านไปอ่านไปอีกเดือนหนึ่งอาจจะเจอสัญญาคือความจําได้ใหม่รู้รูปหมายถึงกริยาที่แตกสลายได้เพราะความร้อนหนาวเย็นหิวกระหายมีหมดนะแต่ไม่มีใครมาเรียงลําดับความไม่รู้ของโยมให้โยมรู้ไปตามลําดับเพราะแต่ละคนรู้ไม่เท่ากันไม่รู้ไม่เท่ากันใช่ไหมเขาเรียงตามหมวดทมเวลาเขารวบรวมหนังสือเนี่ย ถ้าโยมเป็นคนรวบรวมคําสอนพระศา,าสดาซึ่งกระจัดกระจายอยู่ในภูมิความรู้ของแต่ละคนเนี่ยถ้าโยมเป็นพระมหากระสปะรวมพระรหันได้ห้าร้อเอา้าต่างคนต่างพูดมาสิจําอะไรที่พระเจ้าพูดได้บ้างโยมจะรวมยังไงอะรวมหมดทําให้เป็นหมวดหมู่ยังไงใช่ไหมรวมตามความง่ายยากของคนความรู้สึกคนนี้เหรอของคนนี้เหรอไม่ใช่โยมก็ต้องรวมตามหลักเช่น ท่านดูท่านก็รวมตามหลักอริยสัจสี่พระาศาสดาพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องทุกข์รวมมาไว้หนึ่งเล่มทุกสมุทยัยนิโรธนี่สมอริยสัจอยู่ในเล่มนี้นะส่วนมรรกวิธีมีจำนวนมากก็แยกไปอีกหนึ่งเล่มนะมีมากนะแบ่งอย่างนี้นะเรื่องปฏิจจสุบาทรรวมไปเลยอีกเล่มหนึ่ง บีเยอะมากอีกหนึ่งเล่มนี่เรียงตามหมวดธรรมเพราะไม่รู้จะเรียงยังไงนะอาตามากา็ตรวจทานตรงนี้ใหม่โดยใช้คอมพิวเตอร์นะเพราะแต่ก่อนตอนสมัยท่านทำยี่สองปีใช้เวลาทําไม่มีคอมพิวเตอร์อาจจะตกหล่นพัสูตรอะไรบ้างคณะสงฆ์เราก็เคลียร์กันใหม่อีกทีหนึ่งเพื่อความถูกต้องแล้วก็ แยกแยะตามหมดธรรมอย่างนี้อามานมเล่มย่อยๆแบบนี้เพื่อลง,ลงลึกลงไปอีกแจกแจงตามหมดธรรมเช่อนอยากเป็นโสดาบันก็เอาตรงนี้มักวิธีที่ง่ายอย่างนี้รวมพุทธพจนะเกี่ยวกับเรื่องนี้ขึ้นมาสำหรับผู้ใหม่นะสองเล่มน,นี้คารวะชั้นเลิศนะแก้กรรมนะอันนี้ผู้ใหม่ นะอันนี้ตามดูจิตสาธยายธรรมและจะทำไปเรื่อยๆโยมจะสงสัยเกี่ยวกับเรื่องพบภูมิให้แผนผัง3 1มเอ็ดพบภูมิอนี้อัตถกถา,าไม่ใช่พุทธวจนะให้พระเคลียร์แล้วกำลังเดี๋ยวจะทำเป็นเล่มมาอย่างนี้นะให้โยมได้อ่านพระาศาสดาจริงๆตรัสเกี่ยวกับพบภูมิไว้แค่ไหนอย่างไรบ้างเยอะพอสมควรนะกำลังรวบรวม แล้วจะทำ,ทำเป็นผังให้ทราบรวบรวมอะไรอีกอภิธรรมอภิธรรมพระพุทธเจ้าบอกยังไงเดี๋ยวจะทํามาให้เป็นเล่มน,นะที่พระองค์ตรัสเองมีแค่สิบกว่าพระสูตรอันนี้คณะสงฆ์พระภัยบูรณ์เป็นคนไปเจอนะสแกนคําว่าอภิธรรมในหาเอออภิธรรมที่เรียนกันอยู่มันก็ไม่ใช่พุทธปจนนะเอแต่อภิธรรมจริงๆมันคืออะไร นั่งหากันอยู่ต้องนานเพิ่งเจอมาต้นปีนะพระาศาสดาตรัสไว้เองเลยนะเวลาพระาศาสดาตรัดเรื่องอภิธรรมพระองค์จะพูดอภิธรรมอภิวินัยคู่กันมาตลอดเลยทุกพระสูตรเลยนะจะมีพระสูตรเดียวในสิบกว่าพระสูตรเนี่ยที่พูดอภิธรรมคําเดียวโดยไม่มีอภิวินัยก่อนพูดอภิธรรมคําเดียวนี้ได้พูดหมวดธรรมขึ้นมาอันหนึ่งคือสติปัฏฐานสี่สมปทานสี่อธิบาทสี นะอินสีห้า 5, พระห้าโพชง7จ็ดอริมเมันคืออะไรโพธิปักขยธรรม37เนะเพราะฉะนั้นอภิธรรมในความหมายของพระศาสดาคือตัวโพธิปักขยธรรม37มสแค่นั้นเองครั้งแรกไปสแกนในภาษาไทยทั้งหมดไม่เจอคําว่าโพธิปักขยธรรม37ก็นึกว่าคํา ตัวคําพูดว่าโพธิปัจจะธรรมสามสิบเ็ดไม่ใช่พุทธวจนะงนั้นเวลาสแกนต้องเช็คก,กับบาลีทุกครั้งไปสแกนไล่ในบาลีอีกทีหนึ่งเจอจนได้เจอคำว่าโพธิปัจจะธรรม37อยู่หนึ่งพระสูตรตัวพระสูตรนี้เองนะก็เลยทราบว่าโพธิปัจจะธรรม37มีรายละเอียดอะไรบ้างและเป็นพุทธวจนะและมันคือตัวอภิธรรมดฉงนั้นถ้าจะเปิดสอนอภิธรรม ต้องเปิดสอนโพธิปัจขยธรรม37นะอ่าไม่ใช่อย่างที่เรียนกันอยู่ทุกวันนี้อันนี้คือแต่งขึ้นใหม่เป็นคําที่สาวกปรุงแต่งขึ้นนะเพราะนั้นถ้าเราสแกนพวกอะไรจิตเจตสิกอะไรอย่างนี้นะอย่างเจตสิกเนี่ยเขามี50ดวง80ดวงอะไรร้อยดวงอะไรอย่างนี้สแกนหาในพุทธวัจนโยมจะไม่เจอเจตสิกพระโตโต เป็นคนสแกนไปเจอมีทั้งหมดในบาลีที่เป็นพุทธวินะมี9คําหมดแล้วนะไม่ต้องไปนั่งเรียนกันเป็นปีๆอย่ติดตามในสื่อออนไลน์ตรงนีนะ้ประโยชน์ในการติดตามนั้นพระผู้มีพระภาคได้ตรัสนะว่าประโยชน์ของการติดตามนะก็คือเพื่อให้ผู้เก่า ธรรมะที่พวกเราสั่งสมมานาน,นประโยชน์อะไรเล่าสำหรับการติดตามพระองค์บอกว่าเพื่อได้ซึ่งกถาวัตถุ10อย่างกถาวัตถุ1ิบอย่างคือความมักน้อยความสันโดษความสงบสงัดการไม่คลุกคลีการมีความเพียรศีลส,สมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติยานทัศนะถ้าไม่ใช่เพื่อประโยชน์อันนี้ผู้เก่าไม่สมควรจะติดตามไม่มีความจาเป็นนะ แต่เพราะความจําเป็นจึงต้องติดตามพระศาสดาอย่างใกล้ชิดก็เพื่อได้ฟังคาถาวัตถุ1ิบอย่างนี้ซึ่งคาถาวัตถุ1ิบอย่างนี้เป็นธรรมะเครื่องขูดเก่ากิเลสจะทําให้เราขูดเก่ากิเลสดังนั้นเราต้องมีเหตุผลในการติดตามเราติดตามฟังธรรมะพระศาสดาเพื่ออะไรและพระองค์ได้ตรัสไว้แล้วว่ารรมะก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลายทำวินัยนั้นจะเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเราเราติดตามธรรมะก็คือเราติดตามพระศาสดานะ